สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเนี่ยเข้าสู่ Ragnarok Classic Meeting ครั้งที่ หนึ่ง ครับ ก็วันนี้พวกเราเนี่ยต้องบอกว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งดีใจมากๆครับที่ได้เจอกับเพื่อนๆที่เล่น Ragnarok Online Classic กันแบบว่าตัวต่อตัวตัวเป็นๆก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่พวกเราได้เจอตัวกัน ก็วันนี้ครับภายในงานครับมีกิจกรรมมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นของรางวัลที่แบบว่าใครที่ลงทะเบียนเข้ามาก็จะได้รับเป็นของรางวัลที่แบบเป็น merchandise เป็นตุ๊กตาอะไรอย่างนี้เป็นเสื้อกลับบ้านกันไปมากมายครับแล้วก็ภายในงานเนี่ยมีกิจกรรมให้เล่น มีการร่วมรับประทานอาหารกับทางทีมงานกันด้วย
오늘은 사실 뭐 준비한 거는 네, 저희가 여러분들과 함께 그냥 맛있게 먹고
ก็รู้สึกมีความสุขมากครับ ก็ที่ทีมงานได้เห็นถึงใส่ใจผู้เล่นเนาะแบบที่มาเก็บ feedback ของผู้เล่นอย่างนี้เป็นเป็นอะไรที่ดีมากครับ
รู้สึกดีครับแล้วก็ สนุกรู้สึกเป็นกันเองครับ เพราะว่าได้มาเจอเพื่อนฝูงในกิลด์ที่เราไม่เคยเห็นหน้ากันนะครับ คือเราเล่นเกมมันเราก็ไม่เคยเห็นหน้า แต่พอได้มามี การจัด meeting ก็ได้เจอเพื่อนได้สานความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นครับผม
งานนี้ก็เหมือนกับเราได้ได้พบกับเพื่อนใหม่ๆนะครับได้รู้จักทำความรู้จักกันมากขึ้นนะครับ นอกจากจะรู้จักจากในเกมแล้วก็ทำความรู้จักนอกเกมด้วยนะครับทำให้เราสนิทกันขึ้นทำให้เราแบบ เปิดใจเวลาเล่นเกมกันมันจะ guild war อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้เรา เล่นได้ดีขึ้นนะครับ
ก็เร็วๆนี้ครับ Ragnarok Online Classic ครับจะมีกิจกรรม Anniversary ครบรอบ หนึ่ง ปีด้วย ยังไงพวกเราเนี่ยก็รอเล่นกิจกรรม Ragnarok Online Classic Anniversary ไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่ได้มางานในรอบนี้ครับ ก็อยากจะให้รอติดตามกิจกรรมดีๆ แบบนี้ มีการจัดกิจกรรมแบบนี้อีกแน่นอนครับ แล้วเอาไว้พบกันในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ